สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ ในฝั่งคงคา นางเอ้ยเป็นลูกกำพร้า ถึงเวลา มาร่อนรำร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหนหรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ย กำพร้า พร่ำเรียกหา แม่ปลาบูทอง
เข้มแข็งนะคนเก่งของพ่อ ลูกของเจ้านะไม่ได้ไปไหนไกลหรอก พ่อเชื่อว่า แม่ขนิษฐาน่ะ คงดูแลพระลบอยู่บนโน้นนั่นแหละ เชื่อใจแม่เขาไหมลูก
จ้ะ
ถ้าเชื่อ ก็หายเศร้าได้แล้วนะ มีความสุขกับลูกไป ป่านเนี้ย พระลบคงวิ่งซนอยู่บนโน้นนั่นแล้วล่ะ ไม่รู้ว่า ยายเขาจะวิ่งไล่จับทันไหมเนาะ <laughs>
เสด็จพ่อ
อึ่ง นี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมไอ้มาร้องโวยวายอยู่ตรงนี้ ไม่ได้ไปกับธนาเทพแล้วหรอ
ไม่พระเจ้าค่ะ คือ อ้ายได้ลอบสังหารธนาเทพไปแล้วพระเจ้าค่ะ
นำนางขึ้นมา ไป
ไป ไปไปไปสิวะไปกู ไปไปกูไป ไป
โวยวายทำไม
ไปกูสิวะไป
นั่ง อย่าโวยวาย
ไอ้ ทำแบบนี้ทำไม
ก็เพราะแกนั่นแหละนางเอื้อย ฉันรู้นะว่าพวกแกรวมหัวกันให้ฉันคลอดลูกแล้วก็ขังฉันไว้ในเรือนไม้ แต่ฉันไม่ได้โง่เหมือนแก ฉันไม่ยอมเป็นหมาหัวเน่าหรอก
ทั้งชีวิตของอ้าย ทำได้แค่คิดชั่วกับคนอื่นเหรอ เรือนไม้นั่น ไม่ใช่ที่ขัง แต่มันคือเรือนที่ธนาเทพเตรียมไว้เพื่อเป็นบ้านที่อบอุ่นสำหรับอ้ายกับลูกต่างหาก
อ๋อ น่าเชื่อตายเลย ทำไม แล้วทำไมมันไม่พาฉันเข้าวัง ทำไมมันไม่พาฉันไปกราบพ่อมัน
เพราะเขารู้ไง ว่าท้าวพิณทัตไม่มีวันยอมรับอ้ายได้ง่ายๆแน่ เขาจึงเลือกสร้างโลกของเขาเอง มีเรือนไม้หลังใหญ่ มีนางกำนัน มีทรัพย์สินเพียงพอที่จะเลี้ยงดูอ้ายได้ตลอดชีวิต นั่นคือสิ่งที่เขาทุ่มเทให้กับอ้าย แต่อ้ายเลือกทำลายทุกอย่าง อ้ายฆ่าคนที่รัก และจริงใจกับอ้าย ด้วยมือของอ้ายเอง
ไม่จริง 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 ไปสิเว้ยไปกู
พี่สมเพชอ้ายที่สุด ชีวิตของอ้าย ไม่คู่ควรกับความรักของใครทั้งนั้น
สมเพชฉันเหรอ สมเพชก็ฆ่าฉันเลย ฆ่าฉันสิ ฆ่าฉันได้ตายไปเลยนางงูพิษ ฆ่าฉันเลย
ไม่หรอก พี่ต้องทำตามสิ่งที่ธนาเทพได้ร้องขอไว้ นั่นก็คือไว้ชีวิตลูกของเขา นี่คือเหตุผลเดียวที่พี่ยังไม่สั่งประหารอ้ายถึงแม้อยากจะทำแค่ไหนก็ตาม
เอ้ย แต่พี่ไม่อยากให้นางเข้าไปในวังของเราอีกต่อไป
หม่อมฉันขออาสาดูแลอ้ายเองพระเจ้าค่ะ
พ่อ จะดีเหรอจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกเอื้อย พ่ออยากจะรับผิดชอบอ้าย เพราะว่าพ่อเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่หล่อหลอมให้อ้ายต้องโตขึ้นมาเป็นแบบนี้
ก็ได้ แต่ต้องล่ามโซ่นางเอาไว้ด้วย
ไม่ ไม่ ไม่กู ไม่ไม่กู
ขอให้บุญกุศลของการปล่อยปลาครั้งนี้ จงส่งถึงลูกลบ และแม่คณิษฐา ขอให้ทั้งสองจงเป็นสุข อยู่ในภพภูมิอันสงบ หมดทุกข์หมดโศก ปราศจากห่วงใดๆนะจ๊ะ
หากหลานของย่ารับรู้ได้ ขอให้เจ้ารู้ไว้ว่า ย่ารักและคิดถึงเจ้าเสมอ ขอให้บุญนี้ เป็นแสงนำทางเจ้า ไปสู่ที่ ที่มีแต่ความร่มเย็น
ถ้าคิดถึงพวกเราทุกคนเหมือนกัน ก็กลับมาหาพวกเราทุกคนได้นะลูก พวกเราจะเว้นที่ว่างให้ลบเสมอ
เจ้าพี่เพคะ ยังทรงฉลองพระองค์ยังชาวบ้านอยู่อีกเหรอเพคะ
ทำไมล่ะแสงจันทร์พี่ว่าสบายออกจะตายไป และเวลาพี่สวมใส่ชุดนี้แล้วไปเดินที่สวนนะเห็นชาวบ้านเขาว่าคนนู้นชาวบ้านเขาเกลียดคนนี้แหมคราวนี้แหละบันเทิงเลยน้องเอ้ย
เจ้าพี่นี่อะไรกันก็ไม่รู้นะเพคะ
แสงจันทร์เป็นเพราะว่าพี่รู้ไงว่าพี่สามารถไว้วางใจให้เอื้อยกับพรหมทัตเนี่ยดูแลพาราณสีได้อย่างหายห่วง แต่ <coughs> ก็ยังมีห่วงอยู่อีกหนึ่งอย่างนะ
อะไรเหรอเพคะ
นู่นไง
ไหนเพคะ อ้าวหมื่นชาญชัย เขาเป็นอะไรเหรอเพคะ
ก็
เห็นว่ามาริกากลับไปเยี่ยมบ้านเมือง คงคิดถึงมั้งพระเจ้าค่ะ
อ๋อ เพคะ
เห็นทีคงจะได้เลิกงามยามดีที่จะบอกข่าวดีกับอึ่งเขาแล้วล่ะ ชาญชัย
พระเจ้าค่ะ
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เราขอแต่งตั้งให้เจ้าเป็นพระโอรสบุญธรรมของเรา เพื่อที่เจ้า จะได้มีเกียรติยศมากพอยามที่เจ้าไปสู่ขอมัลลิกาจากพระบิดามารดาของนาง
พระราชบิดาไม่ต้องทำถึงเพียงนั้นก็ได้พระเจ้าค่ะ ไม่ว่าในฐานะใดหม่อมฉันก็จงรักภักดีต่อพระองค์อยู่แล้ว
เอิงการที่เราทำเช่นนี้ หาใช่เพียงเพราะพระเมตตาเพียงอย่างเดียว แต่นั่นเป็นเพราะว่า เจ้าคู่ควรแล้วต่างหาก หลายครั้งหลายคราเจ้าคือผู้ช่วยเหลือเราและมัลลิกาเอาไว้โดยที่เจ้าไม่เคยหวังสิ่งใดตอบแทนเลย เรานั้นถูกชะตากับเจ้าตั้งแต่แรกเห็น และก็เชื่อมั่นในน้ำใจอันมั่นคงของเจ้า จึงอย่าได้คิดลังเลหรือขัดเขินอีกเลย เจ้าสมควรแล้วที่จะได้รับสิ่งนี้อย่างแท้จริง
เป็นพระมหากรุณาธิคุณพระเจ้าค่ะ
อึง ดีใจด้วยนะ
เรามาช่วยกันดูแลพาราณสีไปด้วยกันนะ
พระเจ้าค่ะ จีกิน ความฝันเราเป็นจริงแล้วนะ
โอ๊ย นวดตรงนี้ด้วยสิเนี่ย บีบที่เดิมอยู่ได้
อ้ายอ้ายนี่ กินนี่หน่อยนะลูกพ่อไปได้ยาสมุนไพรบำรุงครรภ์อย่างดีมาเลยนะ กินหน่อยนะลูกนะ
พ่อจ๋า ไอ้ขาบวมไปหมดแล้วเนี่ยไม่ได้เดินไปไหนเลย พ่อ พ่อพาไอ้ออกไปข้างนอกหน่อยนะ นะ
เออแต่ว่าคือทางในวังเนี่ยเขาไม่ให้
โธ่พ่อ เขาไม่รู้หรอกนะ ไอ้ก็กลับตัวกลับใจแล้วด้วย พ่อไม่เชื่อใจไอ้หรอ นะพ่อ เนี่ยท้องไอ้ก็ใหญ่ขนาดนี้แล้วไอ้จะไปทำร้ายใครได้นะพ่อ พาไอ้ไปเดินเล่นตลาดหน่อยนะนะ พ่อจ๋า
เออเออเออ ได้ก็ได้ นี่เห็นแก่หลานในท้องเจ้าหรอกนะ ก็ดีเหมือนกันนะออกไปเปิดหูเปิดตาบ้าง
ขอบคุณนะจ๊ะรักพ่อที่สุดเลย
อ๋อ
ดูมันสิ มันไม่มีแววสำนึกเลยสักนิด อืมเนาะ ไปแล้ว
ไหวไหมอ้าย จะกลับบ้านไหมลูกฮะ
ไม่จ้ะ ใครไม่ชอบอ้ายก็ไม่ใช่ปัญหาของอ้ายเป็นปัญหาของเขา
อ่าอืม งั้นไปซื้อขนมกันดีกว่าไป
อ้าว ว่าไงพาติกะ วันนี้พานางอ้ายมาด้วยเหรอ แล้วทางวังเขาไม่ว่าอะไรหรือ
ไม่ว่าหรอกจ้ะฉันกับอ้ายอ่ะปรับความเข้าใจกันแล้วอ้ายเขาก็กลับตัวกลับใจแล้วล่ะ
อืมดี
พอดีฉันเห็นว่า ท้องมันก็โตขึ้นทุกวันทุกวันจะให้อุดอู้อยู่แต่ในบ้านก็ไม่ไหวก็ให้ออกมาข้างนอกบ้างจะให้ไม่เครียดน่ะแล้วพอกลับบ้านไปก็ค่อยไปล่ามโซ่ใหม่
เออ แล้ววันนี้เอาขนมอะไรล่ะ
โอ้น่ากินทั้งนั้นเลยเอากล้วยทอดแล้วก็เอานี่แล้วกันจ้ะ
แล้วก็ อันนี้นะ
จ้ะ
ได้ละเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้นะ
เออนี่ยายสม จำปากับพี่ปลูกเขาหายไปไหนอะทำไมฉันไม่เห็นตั้งหลายวันแล้วนะ
ไอ้จำปากับไอ้ปลูกอะเหรอ มันไปค้าขายที่เมืองอื่นแล้วล่ะ
เอ้า
นางจำปาน่ะมันติดใจต่างเมืองตั้งแต่พาข้าไปเที่ยวพอรู้ว่าพระมเหสีเอื้อยอ่ะทรงอยู่ดีมีชัยชนะมันก็เลยหมดห่วงไป
อ๋อเออ ก็จริงนะ ฉันก็เป็นนะเห็นคนเขาได้ดีอะแล้วก็ดีใจด้วย
ใช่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 
ใช่ไหมอ้าย อ้าย อ้าย อ้ายหายไปไหน ยายยายสมเห็นไหมว่าอ้ายเดินไปทางไหนอะ
ไม่เห็นป่ะข้าก็มัวจัดขนมให้เองนี่แหละ
เออ
เออ
ได้งั้นงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวฉันกลับมาเอาขนมนะ
เอาเอา
อ้าย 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 หายไปไหน นี่พี่ เห็นอ้ายลูกสาวฉันบ้างหรือเปล่าเขาเดินผ่านมาทางนี้ไหมอะ
ไม่เห็นจ้า
ไปไหนของเขาอะ ทำไงดี แย่แล้วต้องไปเตือนทุกคนก่อน
เตือนอะไรเหรอจ๊ะพ่อ
เออ
ไอ้ก็แค่เดินไปดูผ้าไหมเอง พ่อไม่เชื่อใจไอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ ไหนบอกว่ารักไอ้แล้วไง
เออ คือ พ่อขอโทษนะลูก เออ เพราะว่าเรากลับบ้านกันดีกว่านะไป
นางเอ้ย
แม่
ผักไหมจ๊ะ
ดอกไม้สวย
นางเอ้ย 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 จะมาแย่งบัลลังก์ฉัน ฉันไม่ให้แกหรอก บัลลังก์ของฉัน แก แกก็หม่อมแม่
จ้าหม่อมแม่
ฉันก็หม่อมแม่
จ้า
จะตบคว่ำเลย
จะตบเหรอจ้า หืมฉันเนี่ยจะถีบแกให้คว่ำเลย
โอ๊ย
หม่อมแม่อาการกำเริบอีกแล้วเหรอเนี่ย เออสิวะ ของจะขายไม่ต้องขายกันโอ้ย น่ารัก บ้าเอ้ย
ดอกไม้ ดอกไม้
แม่ แม่เหรอ
ดอกไม้
แม่
อย่าอ้าย มันอันตราย แม่เขาจำอ้ายไม่ได้หรอกลูก นี่ ที่เขาเป็นบ้าแบบนี้ก็เพราะว่าของมันเข้าตัว นี่มันเป็นกรรมของพวกเล่นของนะ อย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะลูก
แม่
นี่ มันดีขึ้นมากแล้วนะ วันก่อนมันไปขโมยไก่เขามากินข้าต้องไปขอโทษขอโพยเขาแทบแย่
ขอบใจนะจ๊ะยายสม
อืม
เออยังไงฉันก็ต้องขอโทษแทนคณิตถีเขาด้วยนะ อ๋อ นี่ อ่ะ
อะไร
นี่ ค่าข้าวค่าขนมแล้วก็ค่าไก่ด้วยจ้ะ
เออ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  เอาละ ข้าก็จะเอาข้าวไปให้พอดี นี่นางอ้าย ดูไว้นะอย่าทำอย่างแม่เองนะ อ้าว หม่อมแม่กินข้าวซะอ่ะ เอามา งั้นข้าตั้งไว้ตรงนี้นะ
แกเป็นใคร แกเป็นใคร
พระมเหสีมั้ง
ฉันพระมเหสี
โอ้ยเลอะเทอะ กินข้าวไปนี่เอ้า อืมเอ็งกินเถอะ
ไอ้ ไอ้ลูกแม่
แม่
แม่
ไหนพ่อบอกว่าแม่จำไอ้ไม่ได้ไง
เฮ้ยอย่าไอ้อย่า
แม่ พ่อปล่อยไอ้นะ ไอ้จะพาแม่กลับบ้านแม่ยังมีสติอยู่เลยพ่อไม่เห็นเหรอ
อย่าลูก
แม่
แม่สัญญากับลูกแล้วไงว่า แม่จะให้ลูกชนะนางเอื้อยทุกอย่างเลยนะ ไอ้มาหาแม่นะลูกนะ
ไอ้อย่าลูกเชื่อพ่ออย่า
แม่ แม่
เห็นไหมเอื้อยแม่เขาเสียสติไปแล้วอ่ะ พอเถอะ เรากลับบ้านกันเถอะไป ไปลูก ลืมแม่เขาไปเถอะนะลูก แม่เขาได้รับกรรมของเขาแล้วล่ะ แล้วนี่ เจ็บไหม
ไม่จ้ะ
พ่อขอโทษนะอ้าย ถ้าพ่อยังอยากดูแลอ้ายอยู่อะ พ่อก็ต้องทำตามกฎ
จ้ะพ่อ ไม่เป็นไรจ้ะ อ้ายจะแสดงให้พ่อและทุกคนเห็น ว่าอ้ายไม่เหมือนแม่
ดีมากลูก
เพราะว่าอ้าย ไม่โง่เหมือนแม่ยังไงล่ะจ๊ะ
สงสารแต่แม่ปลาบู